สวัสดีครับ ผมนาย Sitthikorn เนียมศรีนะครับ รหัสนักศึกษา 6613157 นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราตรวจคำตอบ เอ้ยไม่ใช่ตรวจคำตอบ เราหาคำตอบโดยใช้โปรแกรมเป็น SAP2000 นะครับ เป็นข้อแรกเป็นข้อนี้นะ เดี๋ยววันคลิปนี้จะเป็นข้อที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น ข้อนี้นะครับ ข้อนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าโปรแกรมก่อน โปรแกรม SAP2000 นะครับ ปรับหน่วย หน่วยยังคงเดิมนะครับ มาที่ไฟล์ครับ new model โอเค มาเป็น xz นะครับ เพื่อความดูง่ายๆ จากนั้นเราจะทำการเซต edit grid เหมือนเดิมเลยนะครับ delete ให้หมดเลยนะครับ เรามาดูกันครับ รอบนี้นะครับ แกน x นะครับ จะเริ่มที่ 3 ไป 5 ไป 5 ไป 2 นะครับ ก็ เริ่มที่ 0 ก่อน ใส่ 0 3 0 3 ต่อไปเป็น 5 5บวก3ได้ 8 แล้วก็ไปอีก 5 5บวก8ได้ 13 แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นไปอีก 2 ใช่ไหม ใช่ปะวะ ใช่นะครับ ก็ 13บวก2เป็น 15 แอดไป แกน y ไม่มี 0 z เริ่มจาก 0 3 แล้วก็ 3 ก็จะเป็น 0 3 6 ก็ใส่ 0 3 แล้วก็ 6 นะครับ แล้วก็โอเค โอเค ปรับเป็น xz นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตีเส้นวาดตามรูปภาพเลยนะครับ หน้าตา แบบนี้นะครับ แล้วก็ วาดเส้นกิจไป วาดเส้นกิจไปเลย ปึ๊บ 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 แล้วก็ อันนี้ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการเซตเหมือนเดิมครับ เซต material ก่อนเป็น steel นะครับ steel steel นะครับ แล้วก็ static load นะครับ เราปรับเป็น 0 change load โอเค จากนั้นเราทำการใส่แรง support อันนี้จะเป็น pin ทั้งคู่เลยนะ ก็จะง่ายหน่อย ก็ติ๊ก 2 จุดได้เลย แล้วกดตรงนี้เลือกเป็น pin แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นใส่แรงครับ แรงข้างบนเป็น 15 ทั้งแถบทั้งเส้นเลยนะครับ เราก็เลือกเส้น แล้วก็มาที่ assign แล้วก็มาที่ frame static load และอันที่ 2 ครับ point and uniform replace เนาะ แล้วก็ uniform load เป็น 15 กดโอเคครับ ก็จะได้แรงมาแล้ว จากนั้นตรงนี้ มีอีก 65 กิโลนิวตันนะครับ ตรงจุดนี้ เราติ๊กเส้นครับ แล้วก็ไปเหมือนเดิมครับ assign frame static load แล้วก็ point and uniform ติ๊กอันนี้เป็นอันที่ 2 นะครับ และแรงปรับ direction เป็น global x เพราะว่าแรงมาทางแกน x เนาะ uniform load ไม่มีครับ อันนี้ติ๊กแบบไอตรงหัวข้อ point load ติ๊กอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ distance เนี่ยมันเริ่มมันมาที่ระยะ 3 นะครับ แล้วก็ใส่ 3 โหลดเมื่อกี้เท่าไหร่วะ60 65 นะครับ ใส่ 65 แล้วก็กดโอเคนะครับ จะได้แรงมาแล้วนะครับ ข้างบนหายไม่ต้องตกใจเหมือนเดิมครับ display show load แล้วก็ frame ติ๊กตรงนี้แล้วก็โอเคก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้มันมีแรง hinge ตรงนี้ด้วยนะครับ hinge ตรงนี้ เห็นไหมนี่ครับตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ เราก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งเริ่มต้นของมันคือตรงนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นจุดจบตรงนี้นะครับ เราก็ติ๊กติ๊กเส้นนะ แล้วก็มาที่ assign frame แล้วก็ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ น่าจะ release นะครับ แล้วก็ติ๊กที่โมเมนต์33 เป็นจบ อันนี้เป็นจบนะ ตรงนี้เป็นจบมันกดโอเคครับ ก็จะได้จุดตรงนี้มา ส่วนตรงจุดทางขวาตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็มาที่ ติ๊กเส้นก่อนนะ แล้วก็มาที่ assign frame แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ แต่เราเลือกเป็น start แล้วก็โอเค ก็ได้เส้นนี้มาแล้ว แรงหายไม่ต้องตกใจครับ เหมือนเดิมเลย กลับมาแล้ว จากการใส่แรงเราก็เช็คก่อนว่าครบไหมว่าเหลืออะไรไหม ถ้าไม่เหลือแล้วเราก็ทำการให้โปรแกรมมันคำนวณได้เลยครับ มาที่ analyze อ่านผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ set option เป็น pen frame เหมือนเดิม แล้วก็ run ได้เลยนะครับ run ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ save พอมาขึ้น analysis complete นะครับ ก็โอเคได้เลย เสร็จแล้วครับ มาดูฝั่งขวาดีกว่าครับมาเป็น xz นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็ค reaction ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ joint แล้วก็เลือก reaction แล้วก็โอเค ก็จะได้ reaction ออกมานะครับ แล้วก็ดูก่อนว่าเราถูกไหม แต่ผมอาจจะผิดนะครับ หรือเปล่า ผมเอาซูมมากไปหน่อยเดี๋ยว AY ได้ 104.25 เนาะ กับ GY ได้ 120.75 ถูกต้องนะครับ ไอแกน x เนี่ยที่ผมเป็นห่วง ผมอาจจะผิดหรือเปล่า มาดูที่ AX กับ GX นะครับ AX ได้ 25.625 ครับ โปรแกรมได้ 25.63 ก็ถูกต้องนะครับ โอ้โหรอตายแล้ว GX นะครับ GX ได้ 39.38 ในโปรแกรมนะครับ ของผมคิดมือได้ 39.3 เอ้ย .375 ซึ่งถ้าปัดแล้วก็ได้เท่ากันนั่นแหละนะครับ โอเค reaction ผ่านนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของอะไรดี axial ไหม axial นะครับ ดู axial ติ๊กตัวนี้ออกแล้วกด show value นะครับ เลือก axial แล้วก็โอเคครับ นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ มาดู Axial กันครับ Axial ผมได้เป็นลบ 120.75 ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ 104.25 ถูกต้องนะครับ แล้วก็อันนี้ลงมาเป็น3ลบ 39.375 อันนี้ก็ลบ 39.38 นะครับ ก็ถือว่าเท่ากันถูกต้องครับ โอเค Axial ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแรง shear กันบ้างนะครับ shear 22 โอเคครับ SFD หรือว่าแรง shear นะครับ มันดูยากนิดหนึ่ง อันนี้ 30 ถูกต้องครับ 90.75 ถูกต้อง 59. เฮ้ย อันนี้เลขอะไรวะเนี่ย มองไม่ชัดนะครับ ขอข้ามแล้วกัน เอาอันนี้มันชัดๆนะครับ 39.375 39.37 ถูกต้องนะครับ อาจจะมีห่างกันนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ห่างกัน1ห่างกัน2อะไรเงี้ย ไม่เป็นไรนะครับ 25.62 อันนี้ 25.625 ถูกต้องนะครับ อันนี้ลบ 39.38 อันนี้ผมได้ลบ 39.375 ก็ใกล้เคียงครับ ผมถือว่าถูกต้อง เดี๋ยวดูแรงโมเมนต์แล้วกันอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูโมเมนต์เลย อันนี้เป็นโมเมนต์นะครับ BMD 236.25 ถูกต้อง เอาที่ผมเห็นชัดแล้วกันนะ 76.87 ผมได้ 76.875 ก็ใกล้เคียงครับ ถือว่าถูกต้อง จะมีอันเนี้ย อันนี้ไม่แน่ใจ 7.97 ผมได้ 8.27 มันใกล้เคียงกันนะ ผมก็ถือว่ามันถูกต้องแล้วกันนะครับ อันนี้ 41.25 ผมได้เป็น 41.21 ก็ใกล้เคียงนะครับ ถือว่าถูกต้อง แต่อันเนี้ยเลขมันซ้อนกันนะ ผมมองไม่เห็นนะครับ ก็ขอตรวจคร่าวๆเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ตรวจครบหมดแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วสำหรับการใช้โปรแกรม SAP2000 ในการหาคำตอบนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ